สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์ Q Mark จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับการนำระบบเทคโนโลยี Business Intelligence มาเพิ่มประสิทธิภาพในการวิเคราะห์ข้อมูลของมาตรฐานคุณภาพบริการขนส่งด้วยรถบรรทุก ไปรับชมกันได้เลยครับ ปัจจุบันกรมการขนส่งทางบกต้องการที่จะส่งเสริมและผลักดันผู้ประกอบการขนส่งในประเทศไทยเข้าสู่ระบบมาตรฐาน Q-Mark เพิ่มมากขึ้น เพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้ประกอบการให้สามารถบริการด้านการขนส่งได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปลอดภัย และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ทุกท่านทราบหรือไม่ว่า ปัจจุบันมีผู้ประกอบการขนส่งในประเทศไทยที่เข้าสู่มาตรฐาน Q-Mark คิดเป็นร้อยละเพียง 1.17% ของจำนวนผู้ประกอบการขนส่งที่มีอยู่ทั่วประเทศ หากเปรียบเทียบจำนวนรถบรรทุกที่ได้มาตรฐาน Q-Mark จะคิดเป็นร้อยละ 14.63% ของจำนวนรถบรรทุกทั้งหมดที่มีอยู่ในประเทศไทย จะทำอย่างไรให้ผู้ประกอบการขนส่งสินค้าทุกพื้นที่ของประเทศไทยเข้าสู่ระบบมาตรฐาน Q-Mark เพิ่มมากขึ้น ซึ่งพบว่ายังมีอีกหลายพื้นที่ในประเทศไทยที่ยังไม่มีผู้ประกอบการขนส่งเข้าสู่ระบบมาตรฐาน Q-Mark ดังนั้นเป้าหมายของเราต้องการที่จะส่งเสริมให้ผู้ประกอบการขนส่งสินค้าด้วยรถบรรทุกในประเทศไทยเข้าสู่ระบบมาตรฐาน Q-Mark เพิ่มมากขึ้น แต่เนื่องด้วยลักษณะการทำงานของเจ้าหน้าที่ขาดเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพมาช่วยในการวิเคราะห์และออกแบบข้อมูลเพื่อสนับสนุนการทำงาน ปัจจุบันผู้บริหารจะส่งมอบนโยบายมายังสำนักการขนส่งสินค้า ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการดูแลระบบมาตรฐาน Q-Mark สำนักการขนส่งสินค้าจะส่งต่อนโยบายของผู้บริหารลงไปยังสำนักงานขนส่งจังหวัดทั้ง 77 จังหวัด เพื่อไปปฏิบัติหน้าที่ในการผลักดันส่งเสริมให้ผู้ประกอบการในพื้นที่เข้าสู่ระบบมาตรฐาน Q-Mark แต่ปัญหาของเราคือเราไม่เคยนำข้อมูลที่มีอยู่ในระบบ TDSC ออกมาทำการวิเคราะห์ ประมวลผล และแสดงผลข้อมูลออกมาในรูปแบบที่น่าสนใจและเข้าใจง่าย จึงทำให้เจ้าหน้าที่ขาดข้อมูลเพื่อใช้สนับสนุนในการทำงาน มิสเตอร์ Q-Mark จึงมีแนวคิดที่อยากจะนำเทคโนโลยี Business Intelligence มาช่วยในการสร้าง Dashboard Q-Mark ขึ้นมา ซึ่งใช้ความรู้หลาย ๆ ด้าน ไม่ว่าจะเป็น Data Mining Data Preparation Data Analytics Data Visualization และการใช้เครื่องมือ Business Intelligence ดังนั้นจะเห็นว่าการทำ Dashboard Q-Mark ขึ้นมาไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลย สำหรับประโยชน์ที่ได้รับจาก Dashboard Q-Mark ก็คือ 1. กลุ่มผู้บริหารมีความสะดวกในการเข้าถึงข้อมูล รูปแบบการรายงานข้อมูลที่น่าสนใจ เข้าใจง่าย เพื่อที่ผู้บริหารสามารถวางนโยบายได้อย่างมีประสิทธิภาพ 2. สามารถเป็นแหล่งสืบค้นข้อมูลที่เกี่ยวกับมาตรฐาน Q-Mark ให้กับประชาชนและภาคการศึกษา 3. เกิด Business Matching ระหว่างผู้ว่าจ้างกับผู้ประกอบการขนส่งสินค้าด้วยรถบรรทุก และ 4. เจ้าหน้าที่ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค มีเครื่องมือและข้อมูลสนับสนุนในการปฏิบัติงาน ดังนั้น ถ้าส่งเสริมให้ผู้ประกอบการเข้าสู่มาตรฐาน Q-Mark เพิ่มขึ้น จะส่งผลทำให้ระบบการขนส่งของประเทศไทยมีประสิทธิภาพ ประชาชนก็จะเกิดความพึงพอใจจากการได้รับบริการขนส่งที่มีคุณภาพ ปลอดภัย รวมไปถึงการขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจด้านโลจิสติกส์ของประเทศไทยให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สุดท้ายนี้หวังว่าทุกท่านจะได้เห็นประโยชน์จากการนำเทคโนโลยี Business Intelligence มาเป็นเครื่องมือสนับสนุนในการทำงาน เพื่อพัฒนาสู่การเป็นผู้ประกอบการที่ได้มาตรฐานเทียบเท่าระดับสากล หากทุกท่านมีความสนใจเกี่ยวกับมาตรฐาน Q-Mark สามารถค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook ที่ชื่อว่า dlt.tdsc หรือสแกน QR Code ดังปรากฏตามภาพที่ขึ้นนี้ได้เลยครับ มิสเตอร์ Q-Mark ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ครับ